สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาหาหญ้าแมวกันนะครับ ไปให้แมวกินนะครับ หญ้าแมว นี่ครับเจอแล้วครับน้องอ้ำเจอแล้วน้องอ้ำ
ไหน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 
นี่ นี่ นี่หญ้าแมวนี่ เนี่ย
พ่อยังถือให้นะ
น้องอ้ำดึงเลย
เราเลี้ยงไม่เป็น
นี่น้องอ้ำดึงเลย
พ่อพ่อ หายากเหรอคะตรงนี้พ่อ
โอ้ย ไม่มีราก
พ่อ ต้นมะกรูดพ่อ
ไหนดูดิ
ต้นมะกรูด
รากมันไม่มี นี่เราต้องเอารากด้วยใช่ไหม
ใช่
ต้นไม่มีรากเขาไม่เอา มีไหมแถวมีต้นเดียวนี่เหรอ ไม่มี แถวนี้ไม่มี
แม่บอกแม่ไปเอา4-5 ต้น
เดินไปทางโน้น นี่อันหนึ่งต้นเดียวเนี่ย มันขาด ไหนโชว์ให้ดูหน่อย โชว์ให้ดูหน่อยรากมันเป็นยังไง อ๋อนี่ก็คือต้นอะไรนะ
ย่าแม่
หญ้าแมวแมวกินแล้วอารมณ์ดีใช่ไหม หาต่อไป หาไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เห็นแวบๆ
นี่ก็หาของแม่ ค่ะนี่มาหานั้นให้แม่อย่างงง อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ
นู่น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 
พ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้หญ้าเขาตัดหญ้า นี่ใช่ไหมต้นนี้ใช่ไหม
ไหน
เนี่ยนี่ต้นนี้
ใช่
นี่ครับเขาเรียกหญ้าแมวนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ดีนะเอาออกมาข้างล่างกันนะ
นี่ครับ แต่ส่วนมากเขาจะเอาราก มีรากป่ะ โอ้โหนี่รากเยอะเลย ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห นี่รากไว้ประมาณ นะครับนี่เขาก็จะ เอาไปให้แมวกิน เดี๋ยว
ดินเพียบเลยอะ พ่อดินมันโดนขาหนูเจ็บอะ
อ่ะได้4 ต้นแล้วเราก็เดินกลับมาอีก
สองต้น
เอาไปเยอะก็กินไม่ทัน
แม่บอกว่าให้เอาอีกสองต้น
นี่อยู่แถวนี้แหละ นี่ต้นหนึ่ง นี่เจอแล้วเจอแล้วต้นนี้ นี่ รากมัน
ว้าว
ครับท่านผู้ชมรากมันจะประมาณนี้นะครับ
รถมันเลยนะ
ต้นมันก็ประมาณนี้ แมวใครป่วยนะครับก็เอาไปให้มันทานได้นะครับ
มีต้น
ให้แมวกิน เป็นยาแมวนะครับบางคนก็เรียก หญ้าแมว
ไทย
บางคนเขาก็เรียกหญ้าแมว หายาก มีอีกไหม ไหน
หญ้าแมวเต็มเลย
มีไหมแถวนี้ไม่มี ไหน
ต้นเดียว
ไอ้นี่ไม่มี หญ้าไหม อ่ะแค่นี้แหละพอแล้ว นี่มันก็กินไม่หมดแล้ว นี่ครับเอาฮะโชว์อีกทีดิ หญ้าแมวเนี่ยเขาลากนี่ ลากเขาก็จะเอา มันก็จะกินมันหอมนะครับเป็นยารักษาโรคต่างๆโอเคนะครับแค่นี้ครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ